โครงสร้างพื้นฐาน และเครือข่ายความสัมพันธ์ทางธุรกิจที่ซับซ้อนของ OpenAI ว่าต้องพึ่งพาบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่รายใดบ้าง ในการขับเคลื่อนและพัฒนา เอ ไอ สัญลักษณ์ในภาพสี่เหลี่ยมสีขาว Compute หมายถึงพลังการประมวลผล โดยเฉพาะจาก จี พี ยู และบริการคลาวด์วงกลมสีเขียว Cash หมายถึงเงินทุน การลงทุน หรือการชำระเงิน สามเหลี่ยมสีฟ้า Contracts หมายถึง สัญญา ข้อตกลง หรือข้อผูกมัดทางธุรกิจ คำอธิบายความสัมพันธ์ของแต่ละบริษัท แผนภาพนี้แสดงให้เห็นว่า OpenAI เป็นศูนย์กลางที่เชื่อมโยงกับบริษัทเทคโนโลยีอื่น ๆ ในลักษณะพึ่งพากันเป็นระบบนิเวศ โดยสามารถอธิบายเป็นส่วน ๆ ได้ ดังนี้ หนึ่ง. รากฐานฮาร์ดแวร์ จี พี ยู Supply Chain ที เอส เอ็ม ซี มูลค่าตลาด หนึ่งจุดห้า trillion เป็นผู้ผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์รายใหญ่ที่สุดในโลก ทำหน้าที่ผลิตชิป จี พี ยู ให้กับ NVIDIA เปรียบเสมือนต้นน้ำของห่วงโซ่อุปทานทั้งหมด NVIDIA มูลค่าตลาด สี่จุดหก trillion เป็นหัวใจสำคัญของพลังการประมวลผล เอ ไอ ทั้งหมด ทำหน้าที่ออกแบบและจำหน่าย จี พี ยู ที่ทรงพลัง โดย NVIDIA จะส่งมอบ จี พี ยู เหล่านี้ให้กับ Microsoft เพื่อใช้ในศูนย์ข้อมูลของบริการ Cloud Azure Oracle เพื่อใช้ในบริการ Cloud ของตนเอง OpenAI โดยตรง ผ่านข้อตกลงรับประกันกำลังการผลิต สอง. พันธมิตรหลักและผู้ให้บริการ Cloud Microsoft มูลค่าตลาด สามจุดแปด trillion เป็นพันธมิตรหลักและผู้ให้ลงทุนรายใหญ่ที่สุดของ OpenAI ด้านพลังการประมวลผล Compute Microsoft ให้บริการ Cloud Azure ซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานหลักที่ OpenAI ใช้ในการฝึกและรันโมเดล เอ ไอ ของตนเอง โดยแสดงด้วยเส้น Azure Spend และ Azure ที พี ยู and Credits ด้านการลงทุน Cash Microsoft ได้ลงทุนเป็นหุ้นส่วน Equity ใน OpenAI และยังให้เงินทุนมหาศาล ศูนย์จุดห้า ล้านล้านดอลลาร์สำหรับโครงการซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่มีชื่อว่า Stargate Oracle มูลค่าตลาด ศูนย์จุดแปด trillion เป็นผู้ให้บริการคลาวด์รายที่ สอง ของ OpenAI เพื่อกระจายความเสี่ยงและเสริมกำลังการประมวลผล OpenAI มีข้อตกลงรับประกันความต้องการใช้บริการกับ Oracle
Oracle จัดหาพลังการประมวลผลมูลค่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ให้กับ OpenAI สาม. โครงการแห่งอนาคต Stargate นี่คือโครงการร่วมทุนหรือ Joint Venture ระหว่าง OpenAI และ Microsoft เพื่อสร้างซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ทรงพลังที่สุดในโลกสำหรับ เอ ไอ ในอนาคต โครงการนี้ต้องการเงินทุนมหาศาล ซึ่งส่วนหนึ่งมาจาก Microsoft ห้าแสนล้านดอลลาร์ และยังมีการจัดหาเงินทุน สองจุดสอง พันล้านดอลลาร์ ที่เชื่อมโยงกับ SoftBank มูลค่าตลาด ศูนย์จุดสอง ล้านล้านดอลลาร์ ซึ่งมีความสัมพันธ์ทางธุรกิจกับ Oracle สรุปใจความสำคัญของภาพ ภาพนี้แสดงให้เห็นว่าความสำเร็จและขีดความสามารถของ OpenAI ไม่ได้เกิดขึ้นจากบริษัทเดียว แต่เกิดจากระบบนิเวศที่พึ่งพากันอย่างซับซ้อน โดยมี NVIDIA เป็นผู้ผูกขาด จี พี ยู ที่จำเป็น Microsoft เป็นผู้สนับสนุนหลักทั้งในด้านเงินทุนและพลังประมวลผลผ่าน Cloud Azure OpenAI ใช้กลยุทธ์กระจายความเสี่ยง โดยการดึง Oracle เข้ามาเป็นผู้ให้บริการคลาวด์รายที่ สอง ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นถึงต้นทุนและขนาดของการลงทุนที่มหาศาล ซึ่งจำเป็นต่อการพัฒนา เอ ไอ ในระดับแนวหน้าของโลก